สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่กำลังเดินทางทางจิตวิญญาณ นั่นคือ การบรรลุสติสัมปชัญญะด้วยการอดอาหารทางจิตวิญญาณ คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตประจำวันมันวุ่นวายเกินไป จนทำให้เราลืมฟังเสียงในใจตัวเอง ลืมสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างชัดเจน การอดอาหารทางจิตวิญญาณ อาจเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เรากลับมามีสติสัมปชัญญะ หรือการรู้ตัวชัดแจ้งมากขึ้น มันไม่ใช่แค่การงดกินเพื่อลดน้ำหนัก แต่เป็นการฝึกใจให้เข้มแข็ง เชื่อมโยงกับสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเดิม วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงวิธีทำจริง ๆ รับรองว่าน่าติดตามและนำไปใช้ได้แน่นอน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า สติสัมปชัญญะคืออะไร ในทางจิตวิญญาณ โดยเฉพาะในคำสอนพุทธ สติสัมปชัญญะหมายถึงการมีสติรู้ตัวชัดแจ้งในทุกขณะ ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน หรือทำอะไรก็ตาม มันคือการสังเกตเห็นความจริงของชีวิต โดยไม่หลงไปกับความคิดฟุ้งซ่าน หรืออารมณ์ชั่ววูบ เหมือนมีแสงสว่างในใจ ที่ทำให้เราเห็นชัดว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำ อะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำ มันนำไปสู่ความสงบและการตื่นรู้ที่แท้จริง ส่วนการอดอาหารทางจิตวิญญาณคืออะไร มันคือการงดกินหรือเครื่องดื่มบางอย่างชั่วคราว เพื่อจุดประสงค์ทางใจไม่ใช่แค่ร่างกาย มันช่วยให้เราลดความยึดติดกับความอยากกิน อยากเสพทำให้ใจสะอาดขึ้น คิดชัดขึ้น และเปิดรับพลังงานจากภายใน หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายกว่า คนที่ปฏิบัติมักบอกว่ามันเหมือนการชำระล้างทั้งกายและใจ ให้พร้อมสำหรับการบรรลุสติสัมปชัญญะ เรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณในหลายศาสนาและวัฒนธรรม ลองดูในพุทธศาสนาก่อน เพราะใกล้ตัวเราที่สุด พระพุทธเจ้าทรงเคยปฏิบัติการอดอาหารอย่างหนักก่อนตรัสรู้ ท่านอดอาหารจนร่างกายผอมแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เพราะเชื่อว่าการทรมานกายจะนำไปสู่การหลุดพ้น แต่สุดท้ายท่านพบว่ามันไม่ใช่ทางสายกลาง มันทำให้ร่างกายอ่อนแอ จิตไม่แจ่มใส ท่านจึงเลิกอดอาหารแบบสุดโต่ง แล้วรับประทานข้าวจากนางสุชาดา หลังจากนั้นท่านก็นั่งสมาธิใต้ต้นโพและตรัสรู้ได้ในที่สุด นี่แสดงให้เห็นว่าการอดอาหารในพุทธไม่ใช่เพื่อทรมานตัวเอง แต่เป็นการฝึกในระดับพอดี เช่น พระสงฆ์งดอาหารหลังเที่ยง เพื่อให้มีเวลามากขึ้นสำหรับการฝึกสติและสมาธิ มันช่วยให้จิตไม่ฟุ้งซ่านจากความหิวหรืออิ่มเกินไป นำไปสู่สติสัมปชัญญะที่ชัดเจน ในศาสนาอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ เช่น ในคริสต์ พระเยซูเคยอดอาหาร สี่สิบ วันในทะเลทราย เพื่อเตรียมใจรับภารกิจจากพระเจ้า มันช่วยให้จิตบริสุทธิ์เข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น ชาวคริสต์หลายคนปฏิบัติการอดอาหารเพื่อขอพรหรือเพื่อชำระบาปทำให้เกิดการตื่นรู้ทางใจ ในอิสลามมีการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน งดอาหารและน้ำตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงตก มันฝึกความอดทน ความเห็นอกเห็นใจคนยากจน และทำให้จิตใกล้ชิดกับอัลเลาะห์มากขึ้น ในฮินดูหรือโยคะ การอดอาหารช่วยชำระร่างกายและจิต ให้พร้อมสำหรับการทำสมาธิและบรรลุโมกษะ หรือการหลุดพ้น แม้แต่ในวัฒนธรรมโบราณ เช่น ชาวอียิปต์หรือกรีก ก็ใช้การอดอาหารเพื่อเชื่อมโยงกับเทพเจ้า ทำไมการอดอาหารถึงช่วยให้บรรลุสติสัมปชัญญะได้ ลองคิดดูสิครับ เมื่อเราหิว ร่างกายจะผลิตสารเคมีบางอย่างที่ทำให้สมองแจ่มใสขึ้น เช่น คีโตนจากไขมันที่ถูกเผาผลาญ มันเหมือนเชื้อเพลิงใหม่สำหรับสมอง ทำให้คิดชัด คิดลึก และมีสมาธิดีขึ้น จากมุมมองจิตวิญญาณ การหิวทำให้เราลดความยึดติดกับโลกวัตถุ เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่า ความอยากกินมันชั่วคราว แต่จิตที่สงบมันถาวร มันฝึกให้เรามีสติรู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังหิว แต่เราไม่ต้องตามใจมันทันที นี่แหละคือสติสัมปชัญญะเบื้องต้น หลายคนที่ปฏิบัติบอกว่า ตอนอดอาหารจิตจะสงบลง เหมือนมีพื้นที่ว่างในใจให้คิดถึงสิ่งสำคัญ เช่น ความหมายของชีวิต ความตาย หรือการเชื่อมโยงกับจักรวาล มันเหมือนการรีเซ็ตระบบทำให้เราเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ เช่น เห็นว่าความทุกข์ส่วนใหญ่มาจากความอยาก และเมื่อเราควบคุมความอยากได้ เราก็ใกล้การหลุดพ้นมากขึ้น มาพูดถึงวิธีปฏิบัติกันบ้างนะครับ อย่าคิดว่าต้องอดอาหารนานๆนะ เริ่มจากง่ายๆก่อน สำหรับมือใหม่ ลองอดอาหารหนึ่งมื้อ เช่น งดอาหารเย็น แล้วใช้เวลานั้นทำสมาธิหรืออธิษฐานแทน ถ้าพร้อมกว่านั้น ลองอดอาหารหนึ่งวัน ดื่มแต่น้ำเปล่าหรือน้ำผลไม้เจือจาง อย่าลืมเตรียมตัวก่อนนะ วันก่อนอด กินอาหารเบาๆ เช่น ผักผลไม้ เพื่อให้ร่างกายปรับตัว ระหว่างอดทำอะไรดี อย่านั่งเฉยๆนะครับ ใช้เวลานี้ฝึกสติ เช่น เดินจงกรม สังเกตการหายใจ หรือนั่งสมาธิ คิดถึงคำสอนทางจิตวิญญาณ เช่น ในพุทธ ลองนึกถึงอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวเรา มันจะช่วยให้จิตไม่จมกับความหิว ถ้าอดหลายวัน อย่าลืมสังเกตร่างกายนะ ถ้าอ่อนเพลียมากให้หยุดทันที แล้วค่อยๆ กลับมากินอาหารเบาๆ เช่น โจ๊ก หรือผลไม้ มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ เช่น การอดอาหารแบบพุทธ งดหลังเที่ยงทุกวันเพื่อฝึกสติในชีวิตประจำวัน หรือแบบคริสต์ อดอาหารบางวันในสัปดาห์เพื่อขอพรจากพระเจ้า ในโยคะ อาจอดอาหารแล้วดื่มแต่น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งเพื่อชำระพิษและเปิดจักระ ลองเลือกที่เหมาะกับตัวเอง แต่จำไว้ว่าจุดประสงค์คือจิตวิญญาณนะ ไม่ใช่การแข่งขัน ประโยชน์มีมากมายเลยครับ ก่อนอื่นมันช่วยให้จิตสงบ ลดความฟุ้งซ่านทำให้เรามีสติสัมปชัญญะชัดเจนขึ้น เช่น เวลาเจอปัญหา เราจะไม่ตัดสินใจ impulsively แต่คิดอย่างรอบคอบ หลายคนบอกว่าหลังอดอาหาร จิตเหมือนถูกชำระ เห็นทางออกของปัญหาที่ค้างใจมานาน มันยังช่วยเพิ่มความเมตตา เพราะเมื่อเราหิว เราจะเข้าใจคนที่อดอยากทำให้ใจอ่อนโยนขึ้น จากมุมมองวิทยาศาสตร์ การอดอาหารช่วยกระตุ้นออโทฟาจี คือการทำความสะอาดเซลล์เก่า ทำให้ร่างกายสดชื่น สมองทำงานดีขึ้น นำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์และการตื่นรู้ ในทางจิตวิญญาณ มันเหมือนการเปิดประตูให้พลังสูงสุดไหลเข้า เช่น บางคนเห็นวิสัยทัศน์ หรือได้รับคำแนะนำจากภายใน มันยังช่วยรักษาบาดแผลทางใจ เช่น ความโกรธหรือความเศร้า เพราะเมื่อกายหิว จิตจะโฟกัสที่ปัจจุบันมากกว่า past goal ลองฟังเรื่องจริงจากคนที่ปฏิบัติดูสิ มีพระรูปหนึ่งในพุทธเล่าว่า ตอนปฏิบัติวิปัสสนา ท่านงดอาหารหลังเที่ยงทุกวัน มันทำให้จิตสงบจนเห็นความจริงของชีวิตชัดแจ้ง ท่านบรรลุสติสัมปชัญญะ จนสามารถสอนคนอื่นได้ลึกซึ้ง หรือในคริสต์มีคนเล่าว่าอดอาหารสามวันเพื่อขอพร แล้วได้รับการเปิดเผยทางใจทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น แม้แต่คนธรรมดาบอกว่าหลังอดอาหารหนึ่งวัน จิตแจ่มใส เห็นว่าความสุขแท้ไม่ใช่จากอาหาร แต่จากใจที่สงบ แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ การอดอาหารไม่เหมาะกับทุกคน ถ้าคุณมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานหรือปัญหาหัวใจ อย่าทำโดยไม่ปรึกษาหมอ การอดนานเกินไปอาจจะทำให้ร่างกายขาดสารอาหาร จิตหงุดหงิดแทนที่จะสงบ ในพุทธสอนทางสายกลาง อย่าทรมานกายจนจิตไม่แจ่มใส ถ้ารู้สึกไม่ไหว ให้หยุดแล้วกินอาหารเบาๆ อย่าคิดว่ายิ่งอดยิ่งดี มันต้องสมดุล นอกจากนี้อย่าคาดหวังผลเร็วเกินไปนะครับ การบรรลุสติสัมปชัญญะต้องฝึกต่อเนื่อง การอดอาหารเป็นแค่เครื่องมือหนึ่ง ต้องผสมกับการทำสมาธิ การอธิษฐาน และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ถ้าทำแค่กายแต่ใจยังฟุ้งซ่าน มันก็ไม่เกิดผล สรุปแล้ว การอดอาหารทางจิตวิญญาณ เป็นเส้นทางที่น่าลองสำหรับคนที่อยากบรรลุสติสัมปชัญญะ มันช่วยชำระใจ เปิดรับความจริง และนำไปสู่การตื่นรู้ที่แท้จริง แต่ต้องทำอย่างฉลาด ตามทางสายกลาง ลองเริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ ดู แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงในตัวเองดูสิครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่สงบและมีความหมายมากขึ้น ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ